ผู้เชี่ยวชาญเผย 3 หลักการเลือกที่นั่งเอาตัวรอดในเหตุเครื่องบินตก ส่งผลต่ออัตราการรอดชีวิตถึง 20% ซึ่งมีวิธีเลือกอย่างไรให้ปลอดภัยและเพิ่มโอกาสรอดชีวิต เดี๋ยวข่าวสดจะมา wrap up ให้ฟังค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญเปิดเผยว่านะคะจากการรวบรวมหลายกรณีของอุบัติเหตุการบิน ที่นั่งมีส่วนช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิต ซึ่งหลักการเลือกที่นั่งทองคำมีอยู่ 3 ข้อ คือท้ายเครื่อง ทางเดิน และใกล้ทางออกฉุกเฉินค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอุบัติเหตุสายการบินเจจูแอร์ในปี 2567 ที่ผ่านมาค่ะทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 179 คน โดยมีเพียงลูกเรือ 2 คนที่นั่งอยู่ท้ายเครื่องเท่านั้นที่รอดชีวิตจากการสอบสวนภายหลังนะคะ พบว่าเครื่องบินเนี่ยถลายออกจากรันเวย์และชนกำแพงคอนกรีตค่ะ ขณะลงจอดที่สนามบินมูอันในเกาหลีใต้ แล้วก็ทำให้ลำตัวเครื่องเนี่ยแตกหัก มีเพียงท้ายเครื่องเท่านั้นที่ยังโครงสร้างเดิมทำให้ทั้งสองคนรอดชีวิตได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะแถมยังมีสถานการณ์คล้ายคลึงกันเกิดขึ้นในอุบัติเหตุเครื่องบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบิน 123 ในปี 2528 และ Trans Asia Airways เที่ยวบิน 222 ในปี 2557 โดยผู้รอดชีวิตเกือบทั้งหมดนั่งอยู่ท้ายเครื่องและจากการวิเคราะห์ข้อมูลของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งสหรัฐอเมริกานะคะ แสดงให้เห็นว่าอุบัติเหตุการบินตั้งแต่ปี 2514 เป็นต้นมา อัตราการรอดชีวิตของที่นั่งส่วนท้ายอยู่ที่ประมาณ 69% ส่วนกลางอยู่ที่ 56% และส่วนหน้าเพียง 49% เพียงแค่ตำแหน่งที่นั่งเพียงอย่างเดียวก็อาจส่งผลต่อโอกาสรอดชีวิตได้ถึง 20% เลยทีเดียวค่ะนอกจากท้ายเครื่องแล้วบริเวณใกล้ปีกและโคนปีกก็ปลอดภัยเช่นกันค่ะ เพราะบริเวณนี้มีโครงสร้างที่เสริมแรง และมักอยู่ใกล้ทางออกฉุกเฉิน ซึ่งช่วยในเรื่องการหลบหลีกอย่างรวดเร็ว แต่ใต้ปีกมีห้องเก็บเชื้อเพลิง หากเกิดไฟไหม้จากอุบัติเหตุก็ต้องระวังความเสี่ยงเช่นกันค่ะในขณะที่แดเนียล กวาซีอัจเจกุม นักวิจัยด้านความปลอดภัยจากการบินมหาวิทยาลัยนอร์ทดาโคตา เตือนว่าหลังเกิดอุบัติเหตุ ผู้โดยสารต้องอพยพออกจากเครื่องบินภายใน 90 วินาที จึงแนะนำให้ผู้โดยสารตรวจสอบประตูฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุดหลังขึ้นเครื่อง และนับจำนวนแถวจากที่นั่ง เพื่อป้องกันกรณีที่ควันหนาบดบังสายตา พร้อมทั้งเน้นย้ำอีกว่าในช่วงเวลาวิกฤต ห้ามถือกระเป๋า ถ่ายวิดีโอ หรือทำอะไรที่ชะลอการหลบหนีค่ะรวมถึงศาสตราจารย์กิติคุณเซจิอาเบะจากมหาวิทยาลัยคันไซได้พูดเสริมอีกว่าที่นั่งที่ปลอดภัยจริงๆยังคงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของอุบัติเหตุหากหัวเครื่องกระทบพื้นก่อนแถวหลังอาจจะปลอดภัยกว่าค่ะแต่หากเป็นกรณีตรงข้ามอาจเป็นไปได้ในทางกลับกันโดยแนะนำให้เลือกที่นั่งที่ติดทางเดินเป็นลำดับแรกเพื่อความสะดวกในการอพยพอย่างรวดเร็วค่ะถึงแม้ว่าที่นั่งทุกตัวบนเครื่องบินจะได้รับการออกแบบตามมาตรฐานความปลอดภัย แต่ว่าผู้โดยสารต้องจดจำเนื้อหาที่ลูกเรือสาธิตวิธีการเอาตัวรอด ถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินค่ะ รวมทั้งปฏิบัติตามคำแนะนำของลูกเรือ เพราะสิ่งที่ช่วยชีวิตได้จริง ไม่ใช่แค่เพียงที่นั่งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ แต่รวมถึงความตื่นตัวและมีสติในการลงมือทำขณะเกิดอุบัติเหตุค่ะสำหรับข่าวสดแรปอัพวันนี้สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ